ได้เมนูย้อนวัย ย้อนวัยเด็ก
ย้อนวัยเด็กนี่ตำอะโวคาโดนะครับผมอ้าวไม่ใช่บ่
บ่แม่น แซ่บๆเลยจ้ะ ใส่บักขามเปียกนำค่ะพี่น้อง
โอ้
อื้อ น้ำลายแตก
ป้าโต
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้มากับพี่เบาแดงเด้อจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับผม
ได้เมนูย้อนวัย ย้อนวัยเด็ก
ย้อนวัยเด็กนี่
หากินยากเด้
ตี
นี่
ตำอะโวคาโดนะครับผมอ้าวไม่ใช่บ่
บ่แม่น หมักงิ้วพี่น้อง
เอามังงิ้วนึกว่าอะโวคาโดศูนย์สามสี่สี่สามศูนย์อะไร
<laughs>
นี่ตำงิ้วนะครับผมใส่ปูนา
ใส่ปูนาดองพร้อมแซ่บๆเลยจ้ะ ใส่บักขามเปียกนำค่ะพี่น้อง
โอ้
อื้อ น้ำลายแตก
ป้าโตดู
อื้อหือ ตอนให้ก็บักม่วง อื้อหือ
ใครเคยกินบ้างคอมเมนต์บอกหน่อยเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะพี่น้อง ไผเคยกินก็คอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อจ้ะพี่น้องพู้นน่ะ
อืม
นี่ปูอยู่ข้าง
ใครเคยกินตำงิ้วเนี่ยเนาะ
ปูนา เอาเลยพี่บ่าวแดง
เอาเลยไหม
โอ้ บ่ได้กินโดนแรงแล้วเดะจ้ะพี่น้อง
อืมเป็นแต่แซ่บแท้
อืม
ให้ได้
อร่อยมาก
สุดยอด
ใส่มือได้บ่
ใส่ได้ เดี๋ยวไอเอออ่ะมาเลย
เอาเลย
เอาเลย
มาจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกัน
น้องมวยเอาเลย ตำงิ้วนะครับผมไปเคยกินเนี่ยคอมเมนต์บอกเนี่ย
ฉ่ำๆเลย อืม
อืม
แซ่บ หมากงิ้วอ่อนๆพี่น้อง
ต้องเป็นงิ้วอ่อนนะครับ
ใส่ปูนาดอง หอม ใส่บักขามเปียก
อืมอร่อยเหมือนรสชาติคล้ายๆมะม่วงนะครับผมแต่ว่ามันจะไม่เปรี้ยวเหมือนมะม่วง
แม่นบ่ กลิ่นเพิ่น ความกรอบความหยังคล้ายๆบักม่วงเนาะแต่ว่า
อืม
กลิ่นของหมากงิ้วอะจะเป็นเอกลักษณ์อยู่พี่น้อง
อืมอร่อยไม่ถือว่ากรุบเท่ากับเส้นมะละกอแต่เขาจะมีความยืดหยุ่นของเส้นคล้ายๆมะม่วงแต่ว่าไม่เปรี้ยวเหมือนมะม่วง
แซ่บ
อืมอืมโอ้แซ่บไปเลยครับ
หอมบักขามเปียกพร้อม
อืมถึงมะขามเปียก
น้ำตำอยู่ข้างหลังพี้เด้อพี่น้อง
แม่น
น้ำ ไม่แห้งนะ อืม
ส้มมะขาม
แต่น้อยน้อย
ใส่ ใส่มะขามมะขามแล้วก็มะนาวเพิ่มความหอม
มะนาวนำหน่อยหนึ่ง
น้องหมวยบอกว่าเดี๋ยวหนูจะตำเมนูนี้ให้พี่กินเพราะว่าหนูเคยกินตั้งแต่สมัยเด็กๆคน
ตอนน้อยน้อยเลิกเรียนมาพี่น้อง ยามเพิ่นนะ
อืม
ยามหมากงิ้วนี่ โอ๊ย ตำเกือบทุกมื้อเดะนี่ กินกับหมู่
แม่นปะ
แม่น
อืมบ่เคยกินตั้งแต่ผมครับ
อร่อยมาก ปูนาดอง
เมนูมื้อนี้ครั้งแรกในชีวิตทั้งสองเมนูเลยครับ
เอ้า พี่บ่าวแดงบ่
อืม เมนูเมื่อกี้ อยู่ช่องผมตำลูกจาก
อืม
ช่องน้องหมวยตำตำงิ้ว
นึกว่าเคยกิน
อืมแต่อร่อยนะบอกเลยว่าอร่อยกินส้มครับ
ใส่มือ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อหมวยอยากใส่เนาะจ้ะ
ครับ
หยุมแต่สมัยก่อนน่ะหยุม อืม
นี่ ที่มาของหม่ำของหม่ำงิ้ว เห็นไหมทุกคน ที่มาของหม่ำงิ้วก็คือแบบนี้แหละ มันมันหม่ำเรามันยาวเหมือนลุงงิ้วไง
คล้ายๆมักงิ้วอะ
ใช่อีกอันนึงก็หม่ำมะตูม
มามักตูม แซ่บ
อืม
อืม ใส่มือเลยหยุมโลด
ป้า มันปูไหมครับ สุดยอดจริง มันปู พูดนะ เหลืองมันครับกินกับไอ้ตำงิ้วครับ อืม อร่อยปูอ่ะ
นัวพอดีเนาะบ่เค็ม
อืม
ดองน้ำปลากวน
มีแต่แนวแซ่บๆเด้อมันเนี่ย
อร่อยกว่าที่คิดใช่ไหม
อืม
เพิ่นบ่เคยกินไงพี่น้องพี่บ่าวแดง
ใช่ อร่อยกว่าจริง มันเหมือนตำมะม่วง มะม่วงแก้วที่มันไม่เปรี้ยวอ่ะพี่น้อง
แซ่บ
แก้วขมิ้นบอก คล้ายๆแล้ว
อร่อย
กินกับผักคะก็สิแซ่บคือส้มตำเอาเลยครับ
แม่นบ่
อืม อร่อย โอ้เพิ่งเคยกิน
ดีกว่าที่คิดเนาะ
อืม
ก็บ่ได้กินโดนคือกันหมวยน่ะ
อืม
ตั้งแต่ โอ้ ตั้งแต่ ประถมอะพี่น้อง
ตั้งแต่ใหญ่ซะว่าง่ายๆเนาะ
อืมตั้งแต่ประถมเพราะว่า
มา
เรียนมัธยมมาแล้วไปเรียนในอำเภอเมืองนะ บ่ค่อยได้กิน
แล้วหายากผมเนี่ย
อืม
มังยิ้วซุมือนี่ครับ อู้ลมพัดเย็นแล้วปะเนี่ย
อืม ลืม หาแนวกินแกล้มก่อน หนังไก่ทอดพี่น้อง เพื่ออยากแบบว่า ยำกรุบกรอบนะ อร่อย อืม
อืม มันปูครับ
ปูนาดอง เต็ม มันเพิ่น เต็มกระดอง มาเด้อจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกัน ผลไม้ย้อนวัยเด็ก
อืม ใครเคยกิน และใครไม่เคยกิน
อืม
คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นจ้ะ
อืม
อร่อย
เคยกินที่ไหนจังหวัดอะไรนะครับผมคอมเมนต์บอกกันเนาะพี่น้องเนาะแลกเปลี่ยน
เมื่อกี้เอามาตำอะคิดว่าอันนั้นเดะ คิดว่าแบบ รสชาติต้องเป็นประมาณว่า สมัยแต่ก่อนต้องอร่อยมากๆแน่เลยตอนนี้คือแบบของกินมันเยอะเนาะ
อืมอืม
เดี๋ยวนี้ก็สิประมาณว่าเฉยๆอะนะ
ใช่
แต่ว่าพอเอามาตำแล้วพี่น้องแซ่บจ้ะ
ถ้าเป็นสมัยเด็กๆอ่ะของกินมันน้อยเนาะพี่น้องกินยังกระแซบ
แซ่บคือเก่าเลย
กินกับหมู่หลายๆคน
อา
เผ็ดก็แห้งแซ่บ
อันนั้น โอซุ่น
อืม
โช โอซุ่น
รู้ไหมว่า อันนี้ส่วนตัวนะ
อืม
คนไม่ว่าจะเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชายสมัยก่อนจะชอบกินเผ็ดได้
แม่นบ่
แต่ทุกวันเนี้ย ไม่ว่าหญิงหรือชาย ลูกหลานที่บ้านของผมเองน่ะ จะกินเผ็ดไม่ค่อยได้ เนื่องด้วยแบบ ของกินมันเยอะ
แม่นบ่
ของกินมันเยอะมันมีตัวเลือก สมัยก่อนนะครับพี่น้องเลิกโรงเรียนมาหรือว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยตำมะฮุ่งตำมะขามกินนี่เวลาไปเล่นน้ำหมู่อ่ะเราหิวอะเนาะของกินมันน้อยแล้วมันเพื่อนตำเผ็ดหรือว่าอะไรเผ็ดก็ต้องกินเพราะว่ามันมันมันอยาก
บ่แต่มันก็แซ่บนำเดะกินหลายคนนะ
แต่มันก็อร่อย มันก็เลยแบบเหมือนเราก็กินเผ็ดได้กับเพื่อนๆนะนะ อร่อย
อามาว่างหั้นบอกว่า
แต่ว่าชอบกินกับอันนี้มันมันมันเข้ากันดี
อาว่าเห็นอยู่ อั่น อยู่ อั่น ช็อปของคนจีนนั่นนะ อยู่เยอรมัน
อืม
เขาเอามาขายคือกัน
อืม
แต่อาบ่รู้ว่ากินจั่งใดก็เลยบ่ได้ซื้อ มาเห็นหมวยซื้อมา อื้อ เอ้า ผักอันนี้ตั่วนี่ว่าซั้น
แก้ร้อนในด้วยมั้งเนี่ย เพราะว่ามันเย็น
เหรอ ไม่แน่ใจ ต้องไปอ่านเบิ่งพี่น้อง Google เนาะ เอาไปใส่อันนั้น ในน้ำซุปหม่าล่าก็แซ่บเดะ ผักโอซุน คล้ายคล้ายกับงูเขียว แต่ว่าคนละอันเด้อพี่น้อง
คล้ายๆกันใช่ไหม
แม่น คล้ายคล้ายกันความกรอบ
แล้วดูปู
อื้อหือไข่อืม
ดู ตัวน้อยๆไข่เต็มท้อง เดี๋ยว
อย่าวางใส่สีด้วยเอาข้าวเหนียวจ้ำก่อน อยากกิน ตำหมักงิ้ว
มันอร่อยเหมือนตำส้มตำเลยเด้อพี่น้องเด้อคือเขากินตำหุ่งกับข้าวอะไรครับ <laughs> อืม
ป๊าดพี่น้องเบิ่ง ไข่
มัน
มันอืม
จะจะออก หวานหวานเค็มๆหน่อยหนึ่ง หวานหวานเค็ม
แซ่บ
ๆหอมเนาะ
หอมอืม
หอมมันปูมาก อืม โอ้ไข่ปูเนี่ยมันจะเป็นก้อนๆแบบนี้เนาะ
สุดยอด ระวังถือบักขามเปียกนะพี่บ่าวแดง
อืมถือไปแล้วช่วงต้นคลิปมา
แม่นบ่
โดนไปแล้ว สมจี๊ดเลย
อร่อย
อืม ทำงิ้ว อืม อร่อย
ครั้งแรกในชีวิตบ่
ครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ติดใจเลย แล้วก็ติดใจเลย อร่อยเลย
หมวยบ่ฮู้ว่าคนอื่นสิแซ่บคือหมวยบ่เด้อพี่น้องหรือว่าเป็นนำเราตำแซ่บก็บ่รู้ คืออร่อยจริงๆ
เอาลูกอ่อนมันมาตำเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ฝานเอาแต่เนื้อข้างนอกเลยจ้ะพี่น้อง
เอาแต่เนื้อนะ ไอตัวในมีไหม ให้พี่น้องดูหน่อยอืม
ในพู้นบ่
เนี่ย ให้พี่น้องดูนะ
ในพี่น้อง
ถ้าเป็นแบบนี้เราจะไม่ใช้ตำ
เอาชิม
เอาแต่ตัวขาวๆแบบนี้แต่จริงๆก็เอาได้อีกอยู่นะครับผมแต่ว่ามันได้เยอะแล้วเพราะว่ามันมีหลายหน่วยครับ
น้องเอามาให้
ครับไอตัวในหรือว่าเม็ดมันข้างในก็บอกเอาครับ เขาเอาแต่เปลือกขาวๆข้างนอกเพิ่นมาตำ
แม่น แซ่บ
อร่อย
หอมปูนาดองนำ
อืม หอมจริง อร่อย มีแต่แนวแซ่บๆมาเนี่ย
พอแล้วบ่
อืม สิเจ็บท้อง <laughs> สิเดินทางกันอยู่มื้อนี้
เผ็ดอยู่เดะนี่พี่น้อง พี่บ่าวแดงมันก็สิกลับมุกดาหารเนาะจ้ะ
กลับมุกดาหารครับ
เอ้ามื้อนี้ก็ เอาเมนูแซ่บๆเนาะ
อืม
มาฝากพี่น้องหมวยก็บ่ได้กินแบบ อุ้ยพูดถึงว่าก็ยี่สิบเกือบยี่สิบปีอะ
ก็ตั้ง ก็ตั้งแต่เด็กอะ
<laughs> ก็ขอบคุณพี่บ่าวแดงที่เพิ่นมา ร่วมแบบว่าออกคลิปกับหมวยเนาะค่ะก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าแล้วก็คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณกำลังใจที่เป็นกำลังใจให้พวกเรา support พวกเราเนาะตลอดมาบ่ว่าจะติชมแนะนำเข้ามาใดๆก็
ครับ
ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง
ครับ ขอขอบคุณนะครับผม เอฟ ซี น้องหมวยนะครับผมแล้วก็ ขาดบ่ได้เลยนะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับผม เอฟ ซี เบ้าแดงนะครับผมบ่ว่าจะเฮ็ดคลิปอีหยังนะครับผมลงคลิปอีหยังไปนะครับผมพี่น้องก็คอยกดไลค์กดแชร์ให้ตลอดนะครับผมทุกๆคอมเมนต์นะครับผมทุกๆคำถามนะครับผมผมใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับพี่น้องถึงบางบางครั้งบางคราวผมอาจจะตอบบ่เบิดแต่ผมก็เข้าไปอ่านนะครับพี่น้องสุดท้ายนี้นะครับผมก็ฮักเบาแดงนะครับผมกับน้องหมวยน้อยๆนะครับพี่น้องแต่ว่าฮักนานๆฮักโดนๆนะครับผมอย่าฟ้าเบื่อกันนะครับพี่น้องผมกับน้องหมวยก็จะพยายามนะครับผมอ่ามาสร้างความสุขนะครับผมให้พี่น้องนะครับผมได้รับชมนะครับผมก็ดีใจนะครับผมที่ได้มีโอกาสนะครับผมอ่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับผมที่ได้มาเฮ็ดคลิปเฮ็ดคอนเทนต์นะครับผมแบบนี้
ค่ะ
ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผม
ค่ะ
ผมเองก็อ่า จะพยายามนะครับผมพัฒนานะครับผมในสิ่งใหม่ๆนะครับผมในอ่าหลายๆรูปแบบนะครับผมหลายๆคอมเมนต์ที่เพิ่นอ่าติชมนะครับผมหรือว่าให้คำแนะนำนะครับผมก็จะพยายามปรับปรุงและแก้ไขให้มัน
แม่น เออเราก็จะเอามาปรับปรุงแก้ไขเนาะ
ดีนะครับผมยิ่งๆขึ้นไป
แม่น
นะครับพี่น้องอ่ะน้องมวย
อ่าโอเคมื้อนี้ก็ บ่มีหยังนอกจากคำว่าขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจหลายๆเด้อจ้าขอบคุณค่ะไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ